สวัสดีครับผม
We've been together for a long time, baby, now. So trust me, baby, ain't nothing like the bad sounds. Why we gotta keep waiting? The next round, we want the same thing, baby, let's get it down.
วันนี้ผมอ่ะ
อืม แต่ละลองตองแตง แม่หมดเงินไปเป็นแสน
อยากกินอาหารจีนครับผมมาดูแล้วเฮ้ยมีอาหารจีนที่ผมอยากกินคือหม่าล่าผมยังไม่เคยกินเป็นไม้ยาวๆแล้ววันนี้ผมจะลองกินดูมีร้านร้านหนึ่งอยู่ที่ห้วยขวางที่ผมว่าเออน่ากินนะไม้ละห้าบาทเองอาจจะเสียค่าน้ำซุปตอนเริ่มนิดๆหน่อยๆแต่ไม้ละห้าบาทแล้วมาดูกันว่าวันนี้ผมจะกินหมดไปกี่ไม้ <laughs> เพราะผมไม่รู้ว่าไม้ละห้าบาทจะมายังไงเดี๋ยวเราเข้าไปลองชิมเลยก่อนว่ามันจะจัดจ้านเหมือนที่เขาว่าไหมมันจะต้องแบบชาๆหรือเปล่า
来，愿意陪你度过每个寒冷冬夜，啊，就让我每天生活在你身旁，哎，三山五岳不为你的重量，哎，你像个小鹿就在我心上中转，其他人怎么可能和你一样？
นี่ครับผมหลังจากเข้ามาในร้านทางร้านจะเป็นเมนูง่ายๆเป็นประมาณนี้เมนูเขาจะมาเป็นอย่างนี้ครับเขาจะมีเนี่ยชื่อร้านอร่อยชัวร์มาชวนชวนสาขาสองผมดูอ่ะมีเท่าที่ผมเห็นขึ้นใน Google แบบมีแปดเลยนะครับผมแต่ที่เนี่ยอยู่ห้วยขวางสาขาสองน้ำที่ผมเอาเป็นนี่หม่าล่าชาบูเป็นหนึ่งสองแปดผมจะระดับกลางและไม้อ่ะเขาไม้ละห้าบาทเท่านั้นนี่สิ่งที่เขามีให้ซึ่งภาษาจีนเพียบเลยผมอ่านไม่ออกแต่ผมจะเอาเป็นหม่าล่าแหละหลักๆจะมาเป็นประมาณนี้นี่ครับหลังจากที่เราดูเมนูเสร็จเขาจะมีให้ติ๊กตรงนี้เดี๋ยวผมจะติ๊กเอาทั้งหมดนี้เลยแล้วก็ไปหยิบทีละไม้แล้วก็มากินได้เลยครับผมแล้วน้ำซุปเขามีให้เลือกน้อยกลางมากคือความเผ็ดผมจะเอาเป็นกลางเพราะผมไม่มั่นใจในตัวเองว่าผมจะสู้เผ็ดไหวหรือเปล่า <laughs> เราเริ่มอย่างแรกเราเอาเป็นกลางเฮ้ยมีตัวอย่างคนอื่นด้วยวะเอาน้ำจิ้มเดี๋ยวถามพี่เขาดีกว่าสั่งไม่เป็นเลยพี่ครับอันนี้คือผมผมติ๊กแค่น้ำซุปเสร็จแล้วผมเอาความเผ็ดกลางแล้วก็เท่านี้เลยใช่ไหมครับแล้วที่เหลือผมเดินไปหยิบไม้มาเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
อ๋อเท่านี้เลยนะฮะกระดาษรองแล้วเอาไปเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ต้องครับหยิบเสร็จแล้ววางไว้ข้างหลังนี้ครับผม
อ๋อแล้วพี่เขาไปเสิร์ฟเองใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคครับได้เลยฮะวิธีเอานะครับเดี๋ยวเราเอาตะกร้าไว้หยิบมาแล้วก็พร้อมกระดาษวางหนึ่งแผ่นแล้วเราก็เลือกเลยว่าเราอยากกินอะไรเดี๋ยวเราจะเอาเป็นหมูแดงเนี่ยครับหนึ่งไม้จะประมาณนี้นี่อ่ะหมูแดงอันนี้สองไม้เอามาโอ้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 เอาหมูแดงแล้วก็เอาสามชั้นสามชั้นของโปรดครับผมสามชั้นนี่ครับจะมาเป็นลักษณะนี้แล้วก็อันนี้คือปีกไก่นี่ครับดูถ้าเป็นปีกไก่หมาล่าเห็นพริกไหม
ว้าว
พริกแบบแน่นๆอ่ะคือพริกเยอะมากคือรู้เลยว่าต้องอร่อยอ่ะแซ่บแน่นอนอ่ะ เสร็จแล้วพี่เขาบอกว่าไม่ต้องถือไปให้วางไว้นี่ เดี๋ยวพี่เขาจะมาจัดการที่เหลือให้แล้วไปเสิร์ฟที่โต๊ะไปเราเดี๋ยวเรากลับไปกินเลยกันเลยดีกว่า
遇见你要对上天说声感谢，但是语言无法表达我对你的感觉。我愿意为了你去到九天蓝夜，愿意陪你度过每个寒冷冬夜。啊，就让我每天生活在你身旁，哎，三山五岳不为你的重量。
ระหว่างที่เรารอหม่าล่าของเราผมเห็นอย่างหนึ่งไอ้นี่ผมเคยกินเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นน้ำอะไรนะหวังเหล่าจี้สมุนไพรธรรมชาติของจีนผมเคยกินอยู่ออสครั้งหนึ่งมันอร่อยมากเลยนะคือซูเปอร์มาร์เก็ตจีนที่ออสเตรเลียขายดีมากผมเห็นน้ำเนี่ยวางแทบทุกที่ ตามพวกรถไฟอย่างเงี้ยถ้าเป็นคนจีนเขาเป็นคนเปิดร้านนะเขาจะขายไอ้นี่เลย เดี๋ยวเรามาลองชิมดูดีกว่าว่ามันเฮ้ยอันเดียวกันหรือเปล่าวะหรือว่าผมเข้าใจผิดหรือเปล่า เดี๋ยวลองชิมกันดูเลยดีกว่า อืม เหมือนกันอันเดียวกันอร่อยอร่อยอันนี้แหละมันเป็นน้ำเขาเรียกว่าน้ำอะไรนะ น้ำ แล้วผมขอเอาสมองผมมาโหลดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะน่าจะนึกออกอยู่ อืม เขาเรียกว่าน้ำเก๊กฮวยแล้วบอกว่าที่มันรสชาติลำไยอ่ะใช่ไหมเออน้ำเก๊กฮวยครับผม
ที่ไหน
เนี่ยสมองผมโหลดช้าแป๊บหนึ่งแรมมันเก่าแต่ผมไม่ได้หยิบมาแค่ขวดเดียวนะไหนๆก็มาแล้วผมลองเลยเนี่ยผมไม่เคยกินอันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมเคยเห็นเหมือนกันแต่เหมือนมันจะเป็นไอ้นี่นะที่คนจีนชอบกินกันอ่ะเฮ้ย อ๋อมันคือเมลอนครับ นี่เขียนอยู่
อ๋อ Winter Melon
ใช่มันคือเมลอนตอนแรกผมนึกว่ามันคือไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ที่คนจีนชอบกินอ่ะที่เขาชอบเอามาหั่นสีม่วงๆอ่ะแล้วไปทำอาหารอ่ะผมนึกว่าเฮ้ยมันมีอันนั้นด้วยเหรอแต่อ่านจริงๆอ๋อมันคือเมลอนแต่อาจจะเป็นเมลอนจีนมันก็เลยยาวๆหน่อย เราลองเลยดีกว่าว่ามันแบบโอเคเปล่า โอ้ แปลกกว่าที่คิดเหมือนกินพวกชานมเลยอ่ะมันหวานแล้วหอมนมอ่ะเราจบกันที่นี้ดีกว่าอันนี้มาเป็นชาถือว่าแปลกดีปกติเคยไหมครับไปอเมซอนแล้วสั่งน้ำจีปั่นนะผม อู้อร่อย
ใช่อันเนี้ยอร่อยอยู่แล้ว
อืม อันนี้เอาเองแหละอ่ะเธอจะเอาอะไรก็เอาไปเขาอันนี้แหละ
โอเค ตัดนะ
<laughs> มาแล้วครับผม นี่ให้ทายว่าทั้งหมดนี้กี่ไม้ผมว่าสามร้อยอ่ะ
ถึงปะ คิดว่าถึงไหม
ไม่ไม่เซตนี้อาจจะยังไม่ถึงทันทีแต่ถ้าอีกสักสองเซตอะถึงแน่นอน
โห
ว้าโคตรเยอะครับไปอย่าพูดมากทำเพลงกันเลยดีกว่าจุ่ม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 
มันเห็นหัวเอ้ยอยากให้มันตัดหัว
อืม กำลังพอดีเลย
เผ็ดไหม
อืม กำลังพอดี ถ้ามากกว่านี้น่าจะเผ็ดน้อยกว่านี้ก็จืดระดับกลางกำลังสวยครับกำลังอร่อยเลย อ๋อน่าจะเสียบตรงตรงนี้หรือเปล่าวะ โอเค <laughs> นี่ มาครับมาต่อกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเรามา กินผักกันดีกว่า อืม โอ้ คือตอนนี้เข้าใจเลยว่าทำไมคนเขาชอบกินหม่าล่าคือมันอร่อยนะแล้วมันกินง่าย มันแค่เนี่ยเอาลงใส่น้ำน้ำพริกน้ำเผ็ดนิดนึงอ่ะก็กินได้แล้วอ่ะไป อืม ไก่หม่าล่าที่ผมโอ้ยเออว่าเฮ้ย เฮ้ยมันจริงมันจริง ไอ้เหี้ยลิ้นชาลิ้นชา เขาบอกว่ารสชาติหม่าล่าไม่ใช่รสเผ็ดนะ หม่าล่าคือรสที่เผ็ดแล้วก็ชาตอนนี้ลิ้นผมเริ่มชาแล้วเนี่ยลิ้นชาแล้วเนี่ย
Who let the dogs out?
เออว่ะเออแปลกแปลกแปลก อืมกลมกล่อม คล้ายๆไก่บาร์บีคิวของพิซซ่าแต่เป็นรสชาติหม่าล่า อืม กินแบบสไตล์คนจีนต้องกินแบบอร่อยอร่อย อืม อืม
ใช่ค่ะ
<laughs> อะไรนะ อืม เฮ้ย <laughs> เกือบแล้ว มา เอานี้ดีกว่าอันนี้คือไอ้ไอ้ลูกชิ้นสีชมพูอะที่เป็นรสนมที่เราชอบกินกันอะ ผมว่ามันหวาน ถ้ามันบวกกับหม่าล่ามันน่าจะอร่อยนะหวานหวานเผ็ดเผ็ด อืมอืมอืมเฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องว่ะ โหเพลงโคตรได้เลยอะ love love จีน love จีน <laughs> ชอบจีน อืมอืมนี่ไงได้ละ อืม เข้าใจเลยทำไมชอบกินหม่าล่ากันนะ อืม นี่ เอานมจีบดีกว่า โอ้ อร่อยอร่อยมันดูดน้ำเข้าไปอ่ะกัดปั๊บรสหม่าล่าออกเลย อืม อืมไม่รู้สึกว่ากินข้าวแล้ว happy อย่างเงี้ยมานานแล้วอะน่าจะเป็นเพราะว่าส่วนใหญ่ผมกินกะเพราทุกวันมั้งกินซ้ำๆเดิมๆทุกวันกะเพราสุกี้ข้าวผัดผัดแบบหมุนไปหมุนมาเราไม่ได้กินรสชาติแบบเนี้ยสักพักแล้วพอได้มากินมันเลยรู้สึก enjoy เป็นพิเศษอะเหมือนมันมันเบื่ออาหารอะแล้วได้เปลี่ยนรสชาติบ้างมันก็เออก็ happy ดีนะราคาก็ไม่ได้แรงนะก็ถือว่าโอเคมันเราไปกินหมูกระทะอารมณ์นั้นแหละราคาพอๆกันโอเค อืม ร้านก็ไม่ได้อยู่ไกลนะครับ ถ้าสำหรับคนที่รู้จักพระพิฆเนศห้วยขวางอยู่แล้ว จะอยู่ตรงข้ามศาลพระพิฆเนศห้วยขวางเลย จะอยู่ฝั่งเดียวกันกับ เอ็ม อาร์ ที ห้วยขวางที่มีลานจอดรถ มันจะอยู่ซอยนั้นเลย ตรงมาเรื่อยๆเลย สุดทางที่เป็นสามแยกร้านจะอยู่ขวามือ เป็นร้านไม่ใหญ่ร้านเล็กๆ แต่ร้านน่ารักมาก พนักงานก็น่ารัก คือที่นี่แบบโอเคเลยการมากินหม่าล่า ผมมาครั้งแรกผมประทับใจเลยครับ เจ้าของเขาเป็นคนจีนด้วยนะ และประเด็นคือพนักงานเขาพูดภาษาจีนกันได้ด้วยนะ คือที่นี่เหมือนเป็น authentic จีนนะ อารมณ์นั้นเลย อืม ร้อนร้อนร้อน
ใช้ช้อนตัก
บางๆวันนี้น่าจะมีหกร้อยไม้ครับ ดูดูแล้วอ่ะ อันนี้เพิ่งกินไปไม่เท่าไหร่เอง เนี่ย ขนาดนี้แล้ว เพิ่งกินไปแป๊บเดียวเอง เมื่อเนื้อเริ่มเหลือน้อยแล้ว แล้วรสชาติมันไม่ถึงใช่ไหม ทำยังไง อย่างนี้ครับ <laughs>
แผ่เนื้อเออนั่นแหละ
นี่ อุ้ย น้ำเข้าไปในนี้เต็มเลยอ่ะ โอ้ดี ดีงาม ดีงาม เรียบร้อยครับ หมูทั้งหมดเหลือแต่ซากครับ หมูทั้งหมดเหลือแค่นี้
เกือบสองร้อยไหม
กินไปทั้งหมด สองร้อยไม้ครับ สองร้อย นิดๆ สองร้อย กว่าๆประมาณนี้ คุ้มนะ เป็นอะไรที่คุ้มเลยนะ ไม้ละ ห้า บาท บวกกับน้ำซุป หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ย คุ้ม คุ้มจริงๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วติดตามกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวไว้คลิปหน้าผมจะกินอะไรที่แปลกใหม่ยังไงบ้าง เดี๋ยวไว้ติดตามกันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไปกับ ของแซ่บๆชิ้นนี้ครับ อืม บ๊ายบายครับ